สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการขอ Netflix นะครับ ของมอปัตตานีนะครับผม อย่างแรกที่เราจะต้องมีนะครับก็คือแอปนี้นะครับ แอปที่มีชื่อว่า TeamView นะครับ สีฟ้าๆเนี่ยครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เขาจะมีรหัสนะครับ มี ยู อาร์ ไอ ดี แล้วก็ password นะครับ เราก็ต้องทิ้งหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์ของการจองนะครับ ก็คือวันนี้เราจองที่ สิบแปด นะครับ เดือนห้า เขียนชื่อนะครับก่อนนะครับ ช่องนี้ก็คือรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ต่อด้วยอีเมลของเรานะครับ ไว้สำหรับติดต่อนี้นะครับผมแล้วก็ต่อด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็จำนวนผู้ชมโดยประมาณนะครับก็คือหนึ่งคนนะครับผม อุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับก็คือ พี ซี นะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีรองรับแค่ พี ซี อย่างเดียว แล้วก็ช่องนี้นะครับ Team ยู ไอ ดี นะครับ กับ Team View Password นะครับ ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็คือช่องนี้นะครับผมเราก็คัดลอกใส่นี้เลยนะครับเนี่ย password นะครับ แล้วก็ตรงนี้ให้ติ๊กถูกทั้งสองนะครับ แล้วก็กด submit ไปเพื่อว่าขอให้ขอใช้งานสำเร็จ ขอให้ท่านเตรียมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พี ซี ที่จะใช้รับชมให้พร้อม ผู้ให้บริการจะทำการรีโมทเข้าไปเพื่อลงทะเบียนเข้าใช้งาน Netflix ให้ท่านภายใน สิบห้า นาทีนับจากนี้ เราก็ตกลงไปนะครับ เราก็รอนะครับ รอให้เจ้าหน้าที่เขาเข้ามานะครับ เข้ามาในการใส่รหัส password ของ Netflix นะครับผม นะครับ ตอนนี้พี่เขาก็ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ เข้ามาในทีมวิวแล้วนะครับ เพื่อในการ ใส่รหัส Netflix ให้เรานะครับ เพื่อให้เราได้ดู Netflix นะครับ เรามาดูกันเลย ตอนนี้ผมไม่ได้กดไม่ได้เลื่อนอะไรนะครับ ตอนนี้พี่เขากำลังควบคุม คอมพิวเตอร์ของผมอยู่นะครับ ตอนนี้พี่เขาก็กำลังใส่รหัสแล้วนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่เขาก็ ได้มาใส่รหัสอะไรเรียบร้อย ครับ ดูได้ไหม อันนี้น่าจะ
ทุกอย่างกำลังจะกลายเป็นอดีต
ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ